คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมเครื่องบินจึงบินผ่านขั้วโลกเหนือแต่ไม่บินผ่านขั้วโลกใต้ หากดูแผนที่ติดตามเที่ยวบิน คุณจะเห็นเที่ยวบินหลายเที่ยวบินผ่านขั้วโลกเหนือทุกวัน สายการบินต่างๆ ใช้เส้นทางนี้เป็นทางลัดเพื่อประหยัดเวลาเชื้อเพลิงและเงิน เที่ยวบินระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศต่างๆ เช่นจีน หรืออินเดียมักจะใช้เส้นทางขั้วโลกเพื่อลดเวลาเดินทาง แต่ทำไมเครื่องบินจึงไม่ทำแบบเดียวกันนี้เหนือขั้วโลกใต้ มีเหตุผลสองประการเบื้องหลังเรื่องนี้ ต่างจากขั้วโลกเหนือที่ล้อมรอบด้วยสนามบินที่เปิดให้บริการขั้วโลกใต้ปกคลุมไปด้วยทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งเป็นดินแดนร้างขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน ไม่มีรันเวย์ฉุกเฉิน และมีสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่นี่อุณหภูมิอาจลดลงถึงลบแปดสิบองศาเซลเซียส ซึ่งหนาวพอที่จะทำให้เจ็ตสกีแข็งตัวทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะลงจอดฉุกเฉิน และไม่เพียงเท่านั้นกฎระเบียบการบินระหว่างประเทศเช่นกฎ อี ทอป กำหนดให้เครื่องบินสองเครื่องยนต์ต้องอยู่ในระยะที่กำหนดจากสนามบินเสมอในกรณีฉุกเฉิน ในภาคเหนือเที่ยวบินสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังสนามบินใน阿拉สกา แคนาดาหรือรัสเซียได้อย่างง่ายดายแต่ทวีปแอนตาร์กติกามีแต่น้ำแข็งยาวเป็นพันกิโลเมตร